สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้เราก็มีข่าวด่วนเข้ามานะครับนั่นก็คือสหรัฐอเมริกานะครับได้ส่งโดรนพิฆาตเข้าไปถล่มมือวางแผนของกลุ่ม ISIS-K นะครับจากการรายงานข่าวของสำนักข่าว BBC Thai นะครับเขาก็ได้รายงานข่าวว่ากองทัพสหรัฐนั้นเชื่อว่านะครับสามารถสังหารเครือข่ายของกลุ่ม ISIS-K นะครับระหว่างการใช้งานโดรนนะครับเข้าไปโจมตีพวกกลุ่ม ISIS-K นะครับทางด้านภาคตะวันออกของอัฟกานิสถานครับซึ่งเหตุการณ์การโจมตีของสหรัฐนะครับมันก็เกิดขึ้นหลังจากที่กลุ่ม ISIS-K นะครับได้ทำการก่อการร้ายที่สนามบินกรุงคาบูนั่นเองครับโอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเป็นการตอบโต้แบบทันทีทันควันเลยนะครับ ทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมกองบัญชาการของกองกำลังสหรัฐนะครับพวกเขาก็ได้กล่าวว่าการโจมตีในครั้งนี้นะครับเป็นการโจมตีทางอากาศที่ใช้โดรนนะครับเข้าไปโจมตีในพื้นที่ของจังหวัดนันกาฮาของอัฟกานิสถานครับและการเข้าโจมตีจากโดรนครั้งนี้นะครับก็ประสบผลสำเร็จและสามารถสังหารเป้าหมายได้โดยที่กลุ่มพลเรือนที่อยู่รอบข้างนะครับไม่ได้รับอันตรายใดๆจากการโจมตีครั้งนี้ครับ ทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ของสหรัฐที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับเขาก็ได้กล่าวกับรอยเตอร์ว่าพวกเขานั้นใช้โดรนแบบ MQ-9 Reaper ครับขึ้นบินมาจากทางฝั่งประเทศพันธมิตรที่อยู่ในตะวันออกกลางนะครับก่อนที่จะเข้าไปโจมตีกลุ่มติดอาวุธนะครับขณะที่เป้าหมายอยู่ในรถนะครับพร้อมกับสมาชิกของ ISIS-K คนหนึ่งนะครับและการปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับก็สามารถสังหารทั้งคู่ลงได้พร้อมกันครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมแหล่งข่าวนั้นก็ไม่ได้เปิดเผยว่าทางสหรัฐนั้นใช้ขีปนาวุธชนิดใดนะครับในการสังหารพวก ISIS-K ในครั้งนี้นะครับแต่จากการวิเคราะห์ของแอดมินคาดว่าสหรัฐนั้นจะใช้ขีปนาวุธแบบนินจานั่นเองครับ สำหรับขีปนาวุธชนิดนี้นะครับคุณผู้ชมมันมีชื่อรหัสว่า AGM–114R9X นะครับซึ่งมันเป็นจรวด Hellfire รุ่นดัดแปลงที่ถอดเอาหัวรบระเบิดออกไปนั่นเองครับและนอกจากนี้พวกเขาก็ได้ทำการนะครับเปลี่ยนเป็นการติดตั้งใบมีดแบบ6แฉกเข้ามาแทนนะครับจนพวกมันนั้นได้รับการตั้งฉายาเล่นๆว่าจรวดนินจานั่นเองครับทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมจากการวิเคราะห์เบื้องต้นจากผู้เชี่ยวชาญนะครับพวกเขาก็คาดว่าประสิทธิภาพของจรวดชนิดนี้นะครับก่อนที่พวกมันจะทำการพุ่งใส่เป้าหมายนะครับพวกมันก็จะกางมีดดาบออกมานะครับซึ่ง มีดของมันนะครับก็จะมีความยาวอยู่ที่ราวๆ1ฟุตครึ่งครับจึงทำให้รัศมีทำลายล้างของพวกมันทั้งหมดนะครับน่าจะอยู่ที่3ฟุตนั่นเองครับซึ่งก็ถือว่าเป็นที่ครอบคลุมนะครับสำหรับรถยนต์1คันพอดีเรียกได้ว่า1ลูกคนในรถตายหมดแน่นอนครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมเรามาดูความสามารถของโดรนแบบ MQ-9 Reaper กันสักเล็กน้อยนะครับซึ่งจริงๆแล้วแอดมินก็เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยคงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเจ้าโดรนมหาภัยชนิดนี้นะครับมันมีความร้ายกาจขนาดไหนนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่แอดมินก็ขออนุญาตทุกท่านนะครับเอามาเล่านิดนึงเผื่อที่ว่า จะมีน้องๆสมาชิกท่านใหม่ๆนะครับอาจจะยังไม่ทราบเนาะตอนนี้แอดมินก็ขอเล่านิดนึงนะครับสำหรับโดรนแบบ MQ-9 Reaper นะครับคุณผู้ชมมันก็เป็นอากาศยานควบคุมระยะไกลแบบติดอาวุธที่ครบครันมากๆเลยครับพวกมันนั้นสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างหลากหลายและก็สามารถบินในระดับความสูงปานกลางนะครับมีอายุการใช้งานที่ยาวนานโดยหน้าที่หลักของเจ้า Reaper นะครับก็คือการสังหารศัตรูแบบสายฟ้าแลบโดยที่ศัตรูนั้นไม่สามารถที่จะรู้ตัวได้เลยนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับหน้าที่รองของมันก็คือการถ่ายภาพนะครับแล้วก็การรวบรวมข้อมูลข่าวสารในสนามรบและส่งกลับไปยัง ศูนย์บัญชาการแบบเรียลไทม์ได้อีกด้วยครับสำหรับโดรนแบบ MQ-9 Reaper นะครับคุณผู้ชมพวกมันก็มีราคาอยู่ที่ลำละประมาณ 16 ล้านดอลลาร์นะครับหรือว่าราวๆ 482 ล้านบาทครับถือว่าเป็นทางเลือกที่ถูกมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับความสามารถทางด้านข่าวกรองและการโจมตีทางอากาศครับทั้งนี้พวกมันสามารถติดตั้งระเบิดและขีปนาวุธต่างๆได้หลากหลายประเภทครับยกตัวอย่างเช่นขีปนาวุธ Hellfire AGM-114 ครับระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์แบบ GBU-12 Paveway นอกจากนี้นะครับพวกมันยังสามารถติดตั้งระเบิด JDAM ได้ด้วยนั่นก็คือระเบิดแบบ GB-38 นั่นเองครับ คุณผู้ชมครับและขนาดลำตัวของเจ้า Reaper นะครับเมื่อเราวัดความยาวจากปลายปีกทั้งสองข้างนะครับพวกเขาก็จะมีความยาวปีกอยู่ที่ 20 เมตรครับและมีน้ำหนักรวมนะครับอยู่ที่ 2,223 กิโลกรัมครับ MQ-9 Reaper นั้นสามารถบินได้ที่ความสูง 7,000 เมตรแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับพวกมันสามารถบินได้สูงถึง 15,000 เมตรเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าบินได้สูงมากๆครับนอกจากนี้นะครับพวกมันยังสามารถบินได้ไกลราวๆ 1,931 กิโลเมตรและสามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากถึง 480 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในขณะที่นักบินนะครับสามารถนั่งควบคุมเจ้าโดรนชนิดนี้นะครับห่างไกลออกไปได้หลายพันกิโลเมตรเลยทีเดียวครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นโดรนที่น่าใช้งานมากๆเลยทีเดียวนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับแอดมินก็ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อให้แอดมินคนนี้ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ